สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็ได้รับพัสดุนะครับผม จาก Lazada นะครับ อันนี้คือผม สั่ง ไอ้ บล็อคไร้สายไปนะครับบล็อกไว้ยิง งานพวกซ่อมรถนะครับ เพราะว่าผมเอง อีกช่องหนึ่งเป็นช่อง พีพี วิว นะครับซ่อมรถ เกี่ยวกับ พวกแปลงดิสเบรกหลังนะครับ แล้วก็ซ่อมเครื่องรถนะครับ ก็เลย ซื้อตัวนี้มาไว้ใช้งานครับ เดี๋ยวลองตัดกันก่อนครับว่าอันนี้ก็ เขาให้มา ก็ไม่ได้มีกล่องกันกระแทกอะไรนะครับ ก็เป็นกล่องเครื่องมือ เฉยๆนะครับ แล้วก็ ใส่ถุงมาเลยนะครับ ก็โอเคครับผม ก็ตามนั้นนะครับ ก็จะมีรอยถลอกบ้าง เราก็ตัดตรงที่มันขาดก็แล้วกันครับ มันก็จะมืดหน่อย เพราะประตูบ้านไม่ได้เปิด ก็เป็นสีเหลืองนะผม ก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับโอเคออกมา เป็นสีเหลืองครับอันนี้สั่งมาจาก Lazada นะครับผม มาจาก Lazada แล้วก็รถ Lazada เข้ามาส่งนะครับผม ผมก็โอเคนะครับ ก็ตามนี้ ก็ตามที่อยู่ที่ให้ไปนะครับผม ทุกอย่างก็คงไม่มีอะไรในนี้เอาไป นะครับผม ต่อมานะครับ เดี๋ยว เราจะ นอนตรงด้านนี้นะครับ ด้านนี้แล้วกันครับ ก็น่าจะให้ด้านนี้มากกว่าเพราะว่าตรง มันมีพื้นตรงนี้นะครับ4จุด เพื่อไว้ให้วางได้นะครับ อาจจะเป็นแบบนี้ถ้างัดลงครับ นะครับเราก็เปิดครับโอเค เปิดมาก็จะมี อะไรไม่รู้ อ๋อลักษณะการใช้งาน มันจะมี เป็นตัวบล็อกแล้วก็เป็นหัวสว่านในตัวนะครับผมมีบล็อกแล้วก็หัวสว่าน มี2แบบนะครับ อันนี้ไม่แพงนะครับผมอันนี้ ซื้อมาสั่งซื้อมานี่ อันนี้แบตให้มา2ก้อนครับ128นะ ลิเธียม ไอออน อันนี้ก็จะรีวิวให้ดูนะครับ ของใหม่แกะกล่องนะครับผม แล้วก็จะมี นี่อะไรไม่รู้ อ๋อน่าจะเป็นสายทั่วไปนะครับที่จะใช้งาน นี่ก็เป็นปลั๊กนะครับ ปลั๊กทั่วปลั๊กชาร์จนะครับผม นี่ปลั๊กชาร์จไม่รู้กี่โวลต์นะครับแต่ขอดูหน่อย ปลั๊กชาร์จนี่ โฟกัสไม่ได้นะ ปลั๊กชาร์จนี่ output 21 โวลต์นะครับออก 21 โวลต์ 1000 มิลลิแอมป์นะครับประมาณ 1 แอมป์นะครับ ออก 21 โวลต์ 1 แอมป์นะครับผม ตัวปรับโฟกัสไม่ได้นะครับ โอเคนะครับนี่ประมาณนี้ ออก 21 โวลต์นะครับถ้าเราชาร์จขอดู คอยไล่ดูเรื่อยๆทีละตัวอันนี้เป็นหัวสว่าน อ๋อนี่เป็นหัวสว่านนะครับผมนี่ตอนนี้ เจาะเป็นสว่านได้ด้วยนะ หัวจับดอกสว่าน โอเค นี่หัวจับอ๋อ นี่ไงครับผมหัวจับดอกสว่านก็ ใช้งานง่ายดีนะครับก็คือว่า มันก็ใช้งานง่ายเลยเพราะหัวนี้มันเป็น เหลี่ยมบล็อกพอดีนะครับผมแล้วก็ใส่ นะฮะ นี่เลย แค่นี้ก็เป็นสว่านได้แล้วนะครับแล้วก็ ง่ายง่ายมากเลยนะครับ ผมสั่งไปไม่กี่วันนะครับอันนี้ติดโลโก้ดีนะโลโก้หลุดครับ ปืนตัว ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเวลาเราใช้สว่านก็ ไม่ยากนะ น่าจะใส่ได้เลยนะ เรายัดไม่ตรงเหลี่ยมเองครับผม นะ อย่าหมุนตามเลย นี่ครับผมโอ้โห สะดวกสบายมากๆครับ มียิงซ้ายยิงขวาด้วยนะครับ ยิงตรงนี่คืออะไรไม่รู้นะครับ หัวสว่านเรียบร้อยนะครับเนี่ยใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ไว้เลยก็ได้นะครับ ของเขา ก็เราก็มีจำปา รอเอาหัวสว่านออกนะครับผม ซื้อที่เราได้สองอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบล็อกที่ให้มานี่เป็น บล็อกเบอร์22นะครับผม22ไว้ยิงชามคัดพอดีนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูไฟว่าไอ้แบตเตอรี่เนี่ย เขามีไฟไหมนะครับสองก้อน เดี๋ยวมาดูที่ตัวเครื่องก่อนตัวเครื่องก็ จะมีปุ่มเปิด แบบนี้นะครับแล้วก็ จะมีไฟอะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวเสียบดูแล้วกันครับ เสียบก็ไม่เห็นก็จะมีขั้วน่าจะเป็น สองขั้วนะครับขั้วบวกกับขั้วลบนี่แหละ โอเค แล้วก็มีที่เสียบให้นะครับ เสียบเลย นี่ผมก็เพิ่งเคยใช้เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ กดเข้าไปแบบนี้ เป็นยังไงขอขยับหน่อย แบบนี้นะครับมันก็จะตั้งได้ ลองเปิดดูนะครับ รู้สึกว่าน่าจะไม่มีไฟนะครับ ไม่มีไฟสักก้อนครับผม ไม่มีไฟเลย ก็มีไฟนะครับผม มีไฟนะครับ มันก็มีไฟมันมี ปุ่มปรับอะไรไม่รู้แต่ว่าเราไม่เป็นไรไม่ต้องใช้นะครับ ใช้ยังไม่เป็นนะครับก็เอาแค่นี้ก่อนครับ โอเคนะครับไฟ ค่อนข้างเต็มนะครับผมมันยังเล็กอยู่แล้วก็เดี๋ยวผมดูใกล้ โอเคเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะครับ แต่ผมจะยิง โอเค เดี๋ยวมาลองกันเลยนะครับไหนๆก็มีไฟแล้วแล้วขยับนี้แป๊บหนึ่งครับ ลองใช้งานดู ของจริงของจริงไปเลยครับของจริงไปเลยนะครับนี่เลย โอเคมืดนะ แป๊บหนึ่งนะครับ หาแสงหามุมก่อนครับ แป๊บเดียว ผมจะยิงตัวนี้นะครับ โอ้โหไม่ออก ไม่ออกนะครับพี่น้อง อันนี้ผมอัด บล็อคไฟฟ้าไปนะครับแต่ว่ามัน ไม่ออกนะครับน่าจะแน่น ยิง น่าจะอัดแน่นมากนะครับไม่ออกนะครับ ตัวนี้น่าจะดังมากเลย แต่ว่าน่าจะใช้งานเคลื่อนที่ได้อยู่ โอเค อีกอย่างแถวนี้แถวบ้านผมมันเสียงดังไม่ได้นะครับเดี๋ยว ผมหาวิธีอื่นลองก่อนนะครับ ตรงไหนดีง่ายๆ เดินนี่ดู เดี๋ยวลองตัวนี้ดูครับ ไม่ออกครับ อาจจะแน่นมากครับ อันตัวนี้ผมอัดมาแน่นหมดเลยนะครับไม่ออกนะครับผมไม่ออกจริงๆนะครับถ้าเจอบล็อคไฟฟ้าตัวนั้นผมยิงเท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ว่ามัน แน่นมากๆครับ โอเคนะครับเดี๋ยวประมาณนี้นะครับ ถือว่ามัน ยิงแล้วมันไม่ออกนะครับผมเดี๋ยวลองไปบล็อคไฟฟ้าก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวมาเทียบกับบล็อคไฟฟ้าตัวนี้ครับมันเป็นตัวใหญ่หน่อยนะครับ น่าจะขนาดเท่ากันแหละตรงปากมันเท่ากันนะครับแล้วก็ ตัวนี้ยี่ห้อ DCA นะครับ DCA นะครับ ก็ใหญ่กว่ากันเยอะนะครับ ก็ใหญ่กว่ากันเยอะนะครับผม <laughs> ผมจะยิงมันออกนะครับ เดี๋ยวจะออกนะ ออกเลยนะครับผมออกเลย ไม่ยากนะครับอันนี้ออกแบบไม่ยากเลยนะครับ ขอถือว่า ผมได้ทดลองแล้วนะว่ามัน ยิง ถ้าแน่นๆมากๆมันน่าจะยิงไม่ออกนะครับผม น่าจะยิงไม่ออกเพราะว่าบล็อคไฟฟ้าตัวเมื่อกี้มันแรงแรงมากนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งผมยังไม่ได้ชาร์จแบตเตอรี่เลยนะครับ เดี๋ยวขอลองเป็นรอบหน้านะครับผมอันนี้ ทดสอบแล้วว่ามัน ยิงน่าจะยิง ตอนนี้ยิงไม่ออก <laughs> ยิงไม่ออก ถ้ายิงไม่ออกนี่ก็ถือไปไหนไม่ได้นะครับเพราะว่าเราต้องใช้งานครับผมต้องเอาไปใช้งานนอกสถานที่นะครับผมเดี๋ยวผมต้องหาวิธี ใช้ให้ได้นะครับผม โอเคครับผมงั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่า เราได้ลองแล้วนะครับกับคลิป วิธี ลองใช้ บล็อกไร้สายนะครับว่ามัน จะยิงได้ไหมนะครับ สรุปก็คือยิงไม่ได้นะครับมันความพลังมันไม่ถึงนะครับ พลังไม่ถึงด้วยว่าผมเอา บล็อกไฟฟ้าล็อกแน่นไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม โอเคครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูระบบชาร์จกันบ้างนะครับระบบชาร์จแบตเตอรี่นะครับว่ามันชาร์จยังไงนะครับ อันนี้มันรูชาร์จมันจะอยู่ใต้ฐานแบตนะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผม อยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปในนี้นะครับ เสียบแบบนี้นะครับ เราลืมนะครับ เบื้องต้นนะครับเราเสียบปลั๊กลองดูก่อนว่า ตัวนี้ทำงานหรือเปล่านะครับผมอันนี้มันมีไฟตรงนี้อยู่นะครับผมลองเสียบแล้วนะครับเดี๋ยวลองเปิดสวิตช์ดูมันจะเป็นสีเขียวๆนะครับผม ไฟมันจะเป็นสีเขียวๆอยู่ตอนยังไม่ชาร์จนะครับแสดงว่าปลั๊กนี้มีไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราลองเสียบปลั๊กกันนะครับว่ามัน ยังไงโอเคครับผม มันยังชาร์จอยู่นะครับ เดี๋ยวรอชาร์จไปเรื่อยๆนะครับว่ามัน ถ้ามันเต็มมันจะเป็นสีอะไรมันจะเป็นสีเขียวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอดู ตอนสุดท้ายนู่นแหละนะครับผม ถือว่ามันน่าจะใช้ได้นะครับ